ชอบไหมชอบไหมคะเรื่องนี้ เรื่องนี้ชอบไหม เรื่องอะไรลูก เทวดากับคนตัดฟืนอ่าเชอรินอยากดูในข้างในแล้วใช่ไหม เด็กหญิงเชอรินชั้นอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งต้องการดูข้างในแล้วอ้าวดูสิ วันหนึ่งชายตัดฟืนนั่งร้องไห้อยู่ริมน้ำ เนื่องจากเขาทำขวานตกลงไปในแม่น้ำซึ่งเป็นขวานที่เขาใช้ทำงานอยู่ทุกวัน ร้องไห้ใหญ่เลย ไหม ว้าว เทวดาสงสารจึงช่วยงมขวานให้ขวานเล่มไหนเป็นของเจ้าขวานเงินหรือขวานทองเทวดาถาม ไม่ใช่ทั้งสองขวานของข้าเป็นแค่ขวานเก่าๆชายตัดฟืนกล่าว อ่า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  นี่ไง ต่อเลย เจ้าเป็นคนซื่อสัตย์มากข้า ข้าขอมอบขวานเงินขวานทองให้เจ้าเป็นรางวัลเทวดาบอกให้ชายตัดฟืนรักษาความซื่อสัตย์นี้ตลอดไป นี่ไง อืม อืม เออ เออนี่แหละคนที่ซื่อสัตย์นะคะ อ่าเราเราอ่ามีต่อมีต่อ อ่าเมื่อเพื่อนบ้านของชายตัดฟืนรู้จึงแกล้งทำขวานตกน้ำบ้างพอเทวดางมขวานทองขึ้นมาเขาก็บอกว่า เป็นของตนเอง เจ้าไม่ซื่อสัตย์ขวานเล่มนี้ไม่ใช่ของเจ้าเทวดากล่าว แล้วก็หายตัวไปทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ซื่อสัตย์ย่อมได้รับผลดีตอบแทน นะ น้องจะต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะใช่ไหมลูก ใช่ไหม เออ สนุกไหมเรื่องนี้ อ่ะเดี๋ยวดูอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องอะไรนะ เอาเร็วๆหน่อยเนาะ เรื่องนี้ชอบไหม ชอบไหม เอ๊ะชอบไหมเรื่องนี้ โอ้ ชอบเหรอ เรื่องอะไรลูก กบ เลือกนาย ฟังเลยไหม แม่เหนื่อยแล้ว ฟังเลยเหรอ แม่เหนื่อยแล้วอ่ะ พอก่อนเนอะ อ๋อ อืม น้องอ่านเองได้ไหม อืม อืม น้องอ่านเอง เอาน้องอ่านเองดิ น้องอ่านเองสิ อืม อืม อ่ะอ่ะแม่เปิดให้ก็ได้ เช็ดปากก่อน เช็ดปากก่อน น้ำจิ้มเยอะนะ อืม มา ณ บึงใหญ่แห่งหนึ่ง ฝูงกบอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสนุกสนาน นั่นไงกบลูก วันหนึ่ง ฝูงกบปรึกษากันว่าอยากมีเจ้านายมาปกครอง คอยคุ้มครองดูแล จึงร้องขอต่อเทวดา อืม อ๋อ เอาไปต่อ เปิดหน้าใหม่ อ่า นี่ไง เทวดาจึงโยนขอนไม้ลงไปในน้ำ เสียงดังสนั่น เสียงดังสนั่นกึกก้องไปทั่ว ฝูงกบตกใจพลังอำนาจของเจ้านายมาก คิดว่าต้องปกครองพวกมันได้แน่นอน อ่า หน้าต่อไป น้องก็อ่านออกใช่ไหม หลายวันต่อมา ฝูงกบก็เริ่มเบื่อหน่าย เนื่องจากเจ้านายลอยไปลอยมาอย่างเดียว จึงร้องขอต่อเทวดาอีกครั้ง ท่านเทวดาโปรดส่งนายใหม่มาให้ข้าด้วยเถิด เทวดาจึงส่งนายใหม่ ลงมาให้ ฝูงกบก็ยังไม่พอใจและร้องขอนายใหม่บ่อยครั้งจนสุดท้าย เทวดาได้ส่งนกกระสามาให้ เห็นเจ้านายไหม เห็นนกกระสาไหมลูก นี่ อ่า นกกระสา อ่า ดูสิจุดจบเป็นยังไง ว้าว หลังจากนั้น นกกระสาก็จับ กบกินทีละตัว ทีละตัวจนหมด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ จบเย้